Tarot 2332 สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อ ความในใจของคนปากแข็ง ความในใจของคนปากแข็งนะคะ สาธุ สาธุ สาธุนะคะ ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้านางสาวปวีณาแสงภาค ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทั้งหลายได้โปรดเปิดทางบอกทีนะคะ ขออนุญาตท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของพวกคุณด้วยนะคะ เสียงในใจของคนปากแข็ง ขอดูเสียงในใจของเขาที่อยากจะบอกแก่ผู้ที่พบเจอคลิปแรนดอมนี้นะคะ นี่เป็นคลิปแรนดอมอาจจะตรงหรือไม่ตรงบ้าง ขอให้คุณเลือกรับเอาแต่พลังงานดีๆ พลังงานที่บวกๆ เพื่อให้คุณมีแนวทางในการใช้ชีวิตต่อไปนะคะ ว้าว Six of Cups ไม่คุณก็เขาอาจจะเคยเป็นแฟนเก่ากันได้นะคะ คนรักเก่า คนคุยเก่า คุณกับเขาอาจจะอายุต่างวัยได้นะคะ คนที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆได้ เพื่อนของเพื่อนได้ เป็นเพื่อนกันมาก่อนได้ค่ะ ถ้าคุณเป็นคนรักเก่าเขาอยากมาหาคุณนะคะเนี่ย อยากขอโอกาส อยากมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ เขารอคอยเวลาที่จะได้กลับมาหาคุณนะคะเนี่ย 8ถ้วย หลังจากที่หันหลังให้กันต่างคนต่างไปใช้ชีวิตกัน เขารู้สึกเหงาหงอยมากเลยนะคะ ยังยืนมองอยู่ที่ไกลๆ มีหลายสิ่งหลายอย่างมากมายที่เขาคิด เขาต้องการ เขาอยากจะทำในตอนนี้ เขาฝันใฝ่ว่าจะได้พบเจอคุณอีกครั้งนะคะ Nine of Pentacles เขามองว่าทั้งคุณทั้งเขาก็อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองอะค่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความคิดอะค่ะ เป็นคนที่แบบใช้ชีวิตได้อย่างอิสระเสรี มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเอง มีหน้าที่การงานที่ดี ความในใจของคนปากแข็ง Ten of Pentacles เขาอยากมีครอบครัวกับคุณนะคะ ถ้าคุณกับเขาเคยมีครอบครัวด้วยกันมาแล้ว เขาคิดถึงเวลาที่อยู่ด้วยกันนะคะ หรือไม่ทั้งคุณทั้งเขาอาจจะเคยมีครอบครัวกันมาแล้ว เขาใฝ่ฝันว่าเขาอยากจะมีครอบครัวกับคุณนะคะ อยากจะเลี้ยงน้องหมา อยากจะมีลูกด้วยกันสักคนหนึ่ง อยากจะสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ Page of Pentacles ตอนนี้เขาได้แต่นิ่งๆ เก็บความรู้สึกไม่แสดงออกนะคะ แต่เขายังมั่นคงกับคุณนะคะ ไม่คุณก็เขาอาจจะเด็กกว่ากันได้นะคะ หรือว่าอายุไล่ๆกัน Page of Pentacles ความในใจของคนปากแข็ง Knight of Pentacles เขาอยากมาหาคุณมากเลยค่ะ เขายังรู้สึกมั่นคงกับคุณ แต่เขาเป็นคนที่คิดช้าและทำช้ามากอะค่ะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี่ย อย่างอื่นเขาอาจจะเก่งนะคะ แต่ความสัมพันธ์เขาเป็นคนที่ช้ามาก เขายังคงมองคุณอยู่ในที่ไกลๆนะคะ เนี่ยเขามองจริงๆอะ เขามองแล้วเขาก็คิดหลายอย่างค่ะ ถ้าคุณกับเขายังไกลกันตอนนี้เขารอคอยเวลาที่มาเจอกับคุณนะคะ Three of Wands เขายังยึดมั่น เกี่ยวกับคุณเอาไว้นะคะ เขายังไม่ได้ปล่อยคุณนะคะ ความในใจของคนปากแข็ง หนึ่งถ้วย คุณกับเขาเนี่ย มันเป็นรักแท้ๆเลยนะคะหนึ่งถ้วยเนี่ย หมอแบบเห็นหนึ่งถ้วยแล้วเสียงสั่น ขออภัยนะคะ เขาอยากจะมาขอโอกาสกับคุณ อยากจะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ อยากเริ่มต้นกับคุณ ยังคิดถึงคุณ ยังผูกพันกับคุณน่ะ ยังโหยหาคิดถึงคุณนะคะ มันเป็นความผูกพัน มันเหมือนโชคชะตา ว้าว The Lover คุณกับเขาเหมือนพรหมลิขิตเลยนะคะ เหมือนคนที่ ถูกสร้างให้มาพบเจอกันนะคะ เขามองว่าคุณเป็นเหมือนพรหมลิขิตของเขานะคะ แล้ว คนปากแข็งคนนั้น เขามีอะไรอยากบอกกับคุณไหมคะ ไพ่ช่วยบอกทีนะคะ ความในใจ โอ้ยกระชอกเลย ขออนุญาต เขาด้วยนะคะ เขาคนนั้นมีอะไรอยากบอก กับคุณไหมคะ ความในใจ จากคนปากแข็ง ขอชัดๆ หากันจนเจอ คุณกับเขาอาจจะรู้สึกเหมือนว่าถูกชะตากันเหมือนพรหมลิขิตอะค่ะหกถ้วย หกถ้วยกับ The Lover รู้สึกผูกพันนะคะ เขาเป็นห่วงคุณจริงๆค่ะ เขายังเฝ้ามองคุณในที่ไกลๆ ยังคอยห่วงใยคุณนะคะ Page of Pentacles และ Knight of Pentacles เนี่ยเป็นห่วงคุณค่ะ ถ้าเป็นครอบครัวเดียวกันคิดถึงเวลาที่อยู่ด้วยกันนะคะ เลือกรักเธอ ถ้าเขาเลือกได้ เขาเลือกรักคุณนะคะ ให้คุณจำเอาไว้ คุณเป็นอีกครึ่งของความฝันนะคะอู้ยเป๊ะ เขาฝันใฝ่ว่า เขาปรารถนาที่จะอยากมีคุณในชีวิตจริงๆค่ะเจ็ดถ้วยเนี่ย เนี่ยคือเขาเนี่ยคือความฝันเนี่ยคือคุณ เขาฝัน ความฝันของเขาคือมีคุณในครึ่งหนึ่งของชีวิตอะค่ะอีกครึ่งของฝันของเขาอะ เขาฝันว่าจะมีคุณอยู่ด้วยค่ะนี่คือทุกอย่างที่เขาใฝ่ฝันและหนึ่งในนั้นคือคุณค่ะ ขออภัยนะคะหมอชอบ จับไพ่ โอเค เขามีอะไรอยากบอกกับคุณไหมคะ ความในใจของคนปากแข็ง คู่เวรคู่กรรม บางครั้งคุณกับเขาอาจจะรู้สึกว่าทำไมถึงได้คิดถึงกัน เอาเขาออกจากหัวไม่ได้เหมือนผู้เวรคู่กรรมเลย เพราะมันเป็นความผูกพันนะคะ ไม่กล้าพอ ตอนนี้เขายังไม่กล้าพอที่จะมาเจอคุณนะคะ โอ้หึงหนักมาก ออกมา2รอบแล้ว คือ ออกมาตอนคลิปที่แล้วเหมือนกันเขาหึงจริงๆค่ะบางคนอาจจะเมาเหล้าด้วยนะคะอาจจะกินเหล้าด้วยนะคะเนี่ย ตอนนี้เขาหึงคุณมากเป็นห่วงคุณทั้งห่วงทั้งหวงเพราะคุณคือคนในฝันของเขานะคะ นี่คือความในใจของคนปากแข็งถึงคุณนะคะขอบคุณทุกการแชร์การไลค์การ Subscribe นะคะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ